ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม และก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โลช็อปร้านบริการรับหาเนตบอสใน map Shindo และก็ยังมีอีกหนึ่งบริการนั่นก็คือบริการรับหาสิบหาง แล้วก็ยังมีบริการอื่นอีกเพียบ เช่นรับฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มสัตว์หาง ฟาร์มเนต และก็ rank แค่นั้นก็ยังไม่หมดนะครับ ยังมีบริการในเพจอีก ถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับทุกคน อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ เอเอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคฮะทุกคนครับวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะเราก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกท่านกันด้วยนะครับ คือในคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนครับผมเนี่ยก็จะพาทุกคนนะครับไปหาคาถาใหม่กันนะครับ ซึ่งคาถานี้เนี่ยมันก็จะเป็นคาถาเป็นคลื่นเลือดนะฮะทุกคนครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ มันมีชื่อว่า Blood Wave นะทุกคนนี่มันจะเป็นลักษณะคาถาแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็เมืองเนี่ยนะครับมันจะอยู่ที่เมืองนิมบัสนะครับทุกคนนั่นก็คือเมืองที่สามพอทุกคน warp มาที่เมืองที่สามนะใช่ไหมครับก็คือว่าให้ทุกคนเนี่ยวิ่งมาหาสนาม พี วี พี ก่อนเป็นอย่างแรกนะครับ และให้เรานะครับวิ่งไปตรงภูเขาตรงนั้นให้ได้นะทุกคนนี่เขาตรงนี้นะครับป๊าบมาเลยตรงนี้เลยนะ นี่ครับมันจะอยู่ตรงข้ามกับสะพานนะทุกคนครับนี่สนาม พี วี พี จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ quest เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับทุกคนครับนี่วิ่งมานิดเดียวก็เจอแล้วนะฮะ นี่ครับทุกคนเห็นไหมอ่าอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการตีบอสให้ทุกคนดูก็แล้วกันนะครับเพื่อผมเนี่ยจะดวงดี drop คัมภีร์มาได้นะทุกคนเออ <laughs> นี่นะครับทุกคนครับ quest นะครับมันก็จะมีชื่อว่าเซโนโดไคนะครับนี่ก็คือ bloodline ที่ผมจะใช้ในการล่าบอสนะครับทุกคน โอเคทุกคนฮะเรามาตบบอสกันดีกว่ามาที่มาถึงก็จัดเลยครับ อย่าไปรอช้า มายี่เบ้งเข้าไป โอเคครับทุกคนครับบอสตายแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ คัมภีร์ไม่ drop นะครับ ทุกคนครับ <laughs> ก็ นั่นแหละครับดวงเกลือนะฮะโอเคครับทุกคนเราไปดูรีวิวคาถานี้กันเลยดีกว่านะครับโอเคครับทุกคนฮะเรามาดูรีวิวกันดีกว่านะครับ ทุกคนนี่คลื่นเลือดนะครับ ทุกคนปั๊บกด skill ไปเลยครับนี่มันก็จะเป็นคลื่นของซึนามินะเฮ้ยทุกคนครับอ่าเฮ้ยคาถานี้ก็ฟาร์มดีเหมือนกันนะเนี่ยก็คือว่าคาถานี้นะครับ มันจะเป็นการปล่อยคลื่นคล้ายๆกับคลื่นสึนามินะแล้วก็ เออมันจะมีการจับล็อกอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วตอนจับล็อกเนี่ยก็มี damage ตอนระเบิดนะครับก็มี damage อีกเหมือนกัน ทั้งหมดเนี่ยน่าจะทำ damage ประมาณสามฮิตนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวลองดูใหม่นะครับ มันจะมีตอนซัดคลื่นเข้าไปนะครับ แล้วก็ตอนที่จับล็อก แล้วก็ตอนระเบิดนะครับ ทุกคน นี่เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ปั๊บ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  นี่ครับทุกคน โดน damage จับล็อก แล้วก็บึ้มโอ้หายหมดเลยนะทุกคนดูดิ ฟาร์มดีมากครับทุกคนครับสำหรับคาถานี้นะฮะ นี่ขนาดผมไม่ได้เปิดโหมดนะทุกคนครับ <laughs> คือแบบว่าโดนไปแค่สอง skill เท่านั้นนะครับ ถ้าเปิดโหมดเนี่ยสอง skill ยังไงก็ตายนะ โอเคนะทุกคนฮะก็คือว่าในการรีวิวคาถาคลื่นเลือดนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะฮะ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ